ชื่อรวีภัสร์ กิตติวิวัฒนพงศ์ครับชื่อเล่นชื่อหยงครับ
อืมอยู่โรงเรียนอะไรตอนนี้
สวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตครับ
คณะภารกิจก็คือ
แพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์ สวัสดีครับชื่อรวีภัสร์ กิตติวิวัฒนพงศ์ครับชื่อเล่นชื่อหยงครับ I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze, I love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I try, and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart ain't going to pop. 'Cause it's too much, there is a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, 'cause I just can't get enough.
สวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต 3.61 ใช่ไหมเกรด
ไม่ใช่ครับม.5
รวม
เทอม2ครับยังไม่รวม
ม.5 เทอม2ได้ 3.61 แล้วเกรดรวมอ่ะ
เกรดรวม 3.46 ครับ
จะสู้เขาไหวไหมสำหรับเกรด 3.46 ในขณะที่ คนที่มาก่อนหน้านี้ก็มีแพทย์ หลายคนเลยเกรดแบบ 3.7 3.9
นี่เอาโรงเรียนใกล้ๆเราเลยสาธิตวไลยอลงกรณ์ 4.00 นะ
อืม
อยากแพทย์สถาบันเดียวกันด้วย
ไม่โรงเรียนแต่โรงเรียนมันก็ให้เกรดยากง่ายต่างกันครับรู้สึกโล่งครับ
คิดว่าตัวเองทำเต็มที่ไหม
เต็มที่ครับแต่ว่ามีเล่นผิดไปบ้าง
คิดว่าทำดีที่สุดแล้วไหม
ครับ
ทำไมถึง เราถึงเลือกแพทยศาสตร์เป็นคณะภารกิจอ่ะ
เพราะว่าชอบช่วยเหลือคน
ชอบช่วยเหลือคนแล้วมันมีจุดไหนที่ทำให้เราคลิกว่าแพทยศาสตร์แหละเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีอีกหลายคณะหลายอาชีพที่ได้ช่วยเหลือคนเหมือนกัน
ก็ตอนแบบ กีฬาสีเนี่ยถือกระเป๋า เขาเรียกว่ากระเป๋าพยาบาลเนี่ยก็ เฮ้ยช่วยเหลือคนได้เพื่อน้องขอยาดมอะไรอย่างงี้ก็
อืม รู้สึกดีกับการได้แบบเอ้ยเนี่ยพี่หยิบให้อะไรอย่างนี้เออดีเนาะปกติคนอื่นเขาจะไปเป็นลีดไปเป็นนักกีฬาแต่นี่ขอถือกระเป๋ายา
รู้สึกดี